บรรยากาศยามเช้ามื้อนี้อากาศหนาวเย็นพี่น้องเอ้ย ทุ่งนายามเช้าพี่น้องโอ้ข้าวเหลืองสุกเต็มทุ่งนา บ้านน้ำพุ ยังเป็นแบบธรรมชาติแบบดั้งเดิมอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าเป็นบรรยากาศที่หาได้เบิ่ง หาเบิ่งยากพอสมควรเนาะนี่เบิ่ง บ้านบึงเซ ฝั่งนั้นนะ ก็เป็นบ้านชนเผ่าผู้ไทยคือกัน สบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้สู่คน ตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านโนนจิกเมืองหนองบกแขวงคำม่วน คลิปนี้จะพาพี่น้องเอาเลาะเที่ยวชนบทลาวยามเช้า วันนี้บ่าวสอนอยู่ทางเมืองหนองบก โดนแล้วบ่ได้มา พาเที่ยว สิลัดไปทางบ้านนั่นดงกระสิน ดงบูน บ้านโนนจิก ติดกับบ้านหนองพำติดกับบ้านนาคำ บรรยากาศยามเช้ามื้อนี้อากาศ หนาวเย็นพี่น้องเอ้ย ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสององศา พาเลาะบ้าน โนนจิกน้อยหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นห้างเฟืองของเพิ่นเด้อ มีเฮือนมีซานของพี่น้องชาวบ้านเนาะ มีหัวมีสวน ระยะระยะนี้เป็นระยะเก็บเกี่ยวข้าวหน้าปีพี่น้องเอ้ย เลี้ยวไปทางใดก็เป็นสีเหลืองหมดทุ่งนานะ บรรยากาศดียามเช้าเนี่ย ใส่เส้นทางบ้านโนนจิกลัดไปบ้านน้ำพุพี่น้อง เมืองหนองบก แขวงคำม่วน ไปเลาะเลียบทางแคมเซบังไฟ สวนมันต้น สวนมันสำปะหลัง ไกลจะได้ ก้นแล้ว ยามเช้านี่มีหมอกตกพี่น้องเอ้ย หมอกกลั้วเต็มทุ่งนาเลย ระยะนี้ยังบ่ทันหนาวพอปานใดเทื่อเนาะอีกประมาณ หนึ่งเดือนหรือสองเดือนข้างหน้านี่แฮ่งหนาวกว่านี้ ข้างหน้าพี่น้องมีหมอก แขวงคำม่วนเป็นแขวงที่มีภูผามีธรรมชาติหลาย เฮ็ดให้อากาศหนาวคล้ายๆคืออยู่ทางภาคเหนือของประเทศลาวเลย อืมเพิ่นเกี่ยวข้าวใกล้จะสำเร็จหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เกือบสำเร็จหมดแล้วเนี่ย ฝนเมื่อปั่นหมดแล้ว ข้าวก็งาม หญ้าก็ตึบพี่น้องเอ้ย หญ้าก็หลายขนาดงัวมาปล่อยใส่เด้เนาะ คือสิอิ่มคักขนาดเลย ไร่นี้ยังบ่ทันได้เกี่ยวเทื่อ ยังบ่พอเกี่ยว พอกระเทินเนาะคันเกี่ยวก็ ฝากทางเบื้องซ้ายนี่เป็นป่าหน่อไม้พี่น้อง ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ป่า หลายขนาดเลย เออระยะนี้ก็เริ่มหายากแล้วหน่อไม้นะ แต่ส่วนหลายเขาเจ้าจะเอามาเฮ็ดเป็นหน่อไม้ทงนะ เก็บ มาเฮ็ดไว้ ตอนที่มันออกหลายๆพุ่นละพี่น้อง เวลายามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็เอามาแกง แต่ว่าหน่อไม้สดๆก็ยังพอมีอยู่หากบ่หลาย มีฝนฝอยพี่น้องโอ้ฝนตกปอกแปกปอกแปก อากาศหนาวฝนมันตกลงมาอีก แต่ว่าอยู่ในกล้องอาจจะบ่เห็นเนาะ มันตกบ่ได้แห้งตกแบบ ฝนฝอยนะพี่น้อง เป็นป่าป่าหน่อไม้หมด ข้างหน้ามีขัว ขัวไม้นะ โอ้น่าจะไปได้อยู่ ว้าว ขัวเล็กพี่น้องขัวเล็กปูพื้นด้วยไม้ เส้นทางเปลี่ยวพอสมควรเนาะรถบ่ค่อยเที่ยว จะเป็นทางไปไร่ไปสวนเขาเจ้า ป่าไม้ยังอุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้องเอ้ยต้นไม้ยังหลาย เป็นป่าโคก เป็นป่าหาเห็ดยามมันเห็ดออก ฮอดบ้านน้ำพุแล้วพี่น้อง บ้านนี้เป็นบ้านชนเผ่าผู้ไทย อยู่ตรงกันข้ามกับบ้านอาบึงเซ เมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขต อยู่คนละฟากเซเนาะพี่น้อง ทุ่งนายามเช้าพี่น้องโอ้ข้าวเหลืองสุกเต็มทุ่งนา ตะเวนกำลังออกตอนนี้ บรรยากาศดีสุดๆเลยเนาะอยู่บ้านน้ำพุ เมืองหนองบกแขวงคำม่วน มาทางนี้มีหนองปลาใหญ่พี่น้องหนองใหญ่ ปลาคือสิหลายขนาดนั้น ว้าวสุดยอดเลย ฮอดเขตในบ้านเพิ่นแล้ว ต้นไม้ใหญ่ยังหลายอีหลีพี่น้องบ้านน้ำพุนี่ กำแพงโรงเรียนพี่น้องอันนี้ เพิ่นปลูกไม้วิกหลายขนาด พาพี่น้องเลาะเบิ่งอ่าบรรยากาศในบ้านเพิ่นจักหน่อยเนาะ บ้านน้ำพุ ยังเป็นแบบธรรมชาติแบบดั้งเดิมอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าเป็นบรรยากาศที่หาได้เบิ่ง หาเบิ่งยากพอสมควรเนาะนี่เบิ่งรั้วเพิ่นยังเอาไม้เอาหยังมาเฮ็ดเนาะ แต่ว่ารั้วที่เป็นกำแพงเป็นซีเมนต์ก็มีนะ โอ้บรรยากาศดีสุดๆเลยพี่น้องเอ้ยหาเบิ่งยากขนาดแบบนี้ ตูบน้อยนี่แม่นเล้าข้าวเพิ่นเนาะ งัวกำลังออกไปเล็มหญ้า สุดแล้ว เวลาเพิ่นปั่นข้าวตีข้าวแล้วเพิ่นจะเอาเฟืองขึ้นห้างเนาะ เอาไว้ให้งัวกินพี่น้องยามฝน บรรยากาศยามเช้านะผู้คนกำลังเตรียม เครื่องของอาหารการกินเพื่อจะไปไร่ไปนาไปฮั้วไปสวน เฮือนก่อก็มีเฮือนไม้ก็มีเนาะ ไปเบิ่ง แคมเซเนาะพี่น้อง สายเซบั้งไฟ อันนี้แม่นวัดวัดบ้านน้ำพุว้าเพิ่นเฮ็ดงามขนาดหอแจ้ง ฝนตกแห้งแล้วพี่น้องตอนนี้ ตกแต่เช้าตกห้ามเข้าเขาเจ้าเลยนี่ โอ้บ้านนี้เพิ่นนิยมเลี้ยงควายเลยพี่น้อง ควายดำ ไปเบิ่งแคมเซจักหน่อยพี่น้อง เซบังไฟ สองฟากฝั่ง คำม่วนสวรรณเขต บ้านบึงเซ ฝั่งนั้นนะก็เป็นบ้านชนเผ่าผู้ไทยคือกัน อันนี้แม่นสายน้ำเซบังไฟ น้ำแห้งหลายเลย แต่ว่าน้ำยังขุ่นอยู่ เพราะว่าวางทิศก่อนเนี่ยมีพายุเข้ามีฝนตก บ่มีเรือบักข้ามไปฝั่งนั้น มีแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากข้ามไปก็ใช้เรือน้อยใช้เรือส่วนตัวข้ามไป ลอยข้ามบ่ได้แล้วพี่น้องอันตรายเนาะ นั่นละบ้านบึงเซพี่น้องเอ้ยบ้านดัง ทางเมืองไซบุรี บึงเซต่อไปกับบ้านต้นแหนบ้านเวิร์นเนาะ อีกอย่างน้อยเขาเจ้าก็เฮ็ดสวนอยู่แคมเซแล้วพี่น้อง เพราะว่าน้ำเริ่มลงแล้วปลูกพืชผัก ผักหอมผักกาดผักสลัด ที่พี่น้องเห็นทางหน้าแม่นวัดบ้านบึงเซ ฝั่งนี้เป็นบ้านน้ำพุ ทางหน้าเพิ่นเฮ็ดสวนเป็นสวนกล้วยสวนผักเนาะพี่น้อง อยู่หน้าวัดมีเส้นทางเลียบแคมเซบังไฟขึ้นไปทางบ้านหาดคำเฮียงบ้านยางคำนาพอก ลัดออกใส่เมืองเซบังไฟก็ได้เนาะ เสื้อบาวซอนขี่รถมาที่ฝุ่นติด ที่บริบริเวณนี้เนาะบางปีเพิ่นก็ ที่จัดงานบุญช่วงเฮือหรือว่าบุญแข่งเฮือได้ แต่ว่าปีนี้เพิ่นยังบ่ได้บ่เห็นเพิ่นจัดเทื่อเนาะ หรืออาจจะเป็นปีต่อไปพี่น้องเอ้ย มานั่งเซาเมื่อยจักหน่อย ชมบรรยากาศธรรมชาติ ขี่เรือขึ้นไปเทิงนี่ก็สิเป็นบ้านหาดคำเฮียงบ้าน ยางคำบ้านนาพอกบ้าน บ้านด่าง บ้านด่างท่าเนาะ หรือว่าทางบ้านด่างอ่า บ้านด่างสวรรค์เนาะทางฝั่งเมืองไซบุรีพี่น้องเอ้ย ยามเช้านี่แคมเซหรือว่าน้ำเซบังไฟจะมีหมอกลงเนาะขาวกลัวเลยพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศนะบ่าวสอนพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวทาง บ้านน้ำพุ เมืองหนองบกแขวงคำม่วนมาฮอดนี้ขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องเอ้ย ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี